ชวนชวนให้เลี้ยงควายนี่แหล้วมันแบบว่ามัน
ครับ
มันบ่ยุ่งยากปานใดแล้วก็บ่ได้ไปทำการทำงานมันอยู่แต่กับบ้านกับซองเฮาแหล้วหัวหน้า
อ๋อ
แบบว่าเฮาบ่ได้ไปทำงานอยู่ ต่าง
เมืองนอกเมืองนา
ครับต่างประเทศอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยก็บ่ได้ลำบากปานใดหั้นนะ
ครับ
ผมเลยว่าเลี้ยงควายเลี้ยงงัวกับอยู่อยู่สำบายแบบพ่อแม่เฮาแต่เก่าๆก็ดีได้อล่ะผมว่า
พ้อกันอีกแล้วครับใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬ พากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกเลาะล่ะครับ หาเลาะถ่ายควายคอกบ้านๆนะพี่น้อง เพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริม ให้พี่น้องหันมาเลี้ยงควายหลายขึ้นเนาะครับ นอกจากจะสร้างฐานะความเป็นอยู่ ให้ดีขึ้นแล้วก็เป็นการซอยเอ่อซอยกันอนุรักษ์นะครับ ให้ลูกให้หลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นได้เห็นครับคือกันกับบรรพบุรุษของเฮา เพิ่นเลี้ยงไว้ให้พวกเฮาเบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง คลิปนี้สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง คอกควายของพ่อตู้หวานเนี่ยพี่น้อง นอกจากเพิ่นจะเลี้ยงหลายแล้วเพิ่นก็ยังเปิดราคาไว้พร้อม เข้าไปสอบถามบรรยากาศนำกันเบิ่งครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าว พ่อตู้หวานครับบ้านเฮาบ้านบ้านหยังคือครับ
บ้านนาเศร้าครับ
ตำบล
ตำบลหนองหัวช้าง
อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬเนาะ
ครับ
เลี้ยงควายตอนนี้เฮามีควายจักตัวครับทั้งหมดเลยนี่
ทั้งเบิดสามสิบสองตัวครับหัวหน้า
ป๊าดที่ตัวสามสิบสองตัวแต่พายางไปทางผุนก่อนเฮาค่อยยางมาทางพี่
ครับ ครับ
สามสิบสองตัวเลี้ยงไว้จักปีอะตาเลี้ยงควายนี่
ห้าปีครับ
บ่
ครับ
ห้าปีมีควายสามสิบกว่าตัว
ครับขายขายขายไปแล้วก็
ไอ้ถ้าถ้าถ้า
เจ็ดแปดตัวแล้วครับหัวหน้า
ขายไปแล้วเจ็ดแปดตัวก็จะเป็นสี่สิบตัวคือนี่
ครับ ครับสี่สิบตัว
เลี้ยงควายห้าปี
ครับ
มีควายอยู่สี่สิบตัว
ครับ
สามสิบสี่สิบตัว ขายไปเจ็ดแปดตัวได้เงินเท่าไรแล้วเจ็ดแปดตัวนี่
ในเงิน สามแสนกว่าแล้วครับหัวหน้า
แปดตัวเนี่ยนะ
ครับ
แปดตัวนั้นเป็นแม่ลูกบ่
มีแต่แม่ลูกแล้วก็รุ่นใหญ่ๆมีกล้วยเถิกใหญ่น้ำครับ
โอ
ตั้วละสี่หมื่น ก็มีครับ
โอ้ครับเอายังยังยังตัวซ้ำนี่
ตัวตัวซ้ำนี่แม่มันตัวเดียวผมซื้อมาตะกี้เนาะ
ครับ
สี่หมื่นครับตัวนี้แม่นี่
สี่หมื่นถ้าสู้มือนี่ตาจะขายยังไงนี่
ซุมือนี่ก็ ก็สิบ่ฮอดแล้วอันหัวหน้าเพราะว่ามันสิว่า มันแก่ไปแน่แล้วนะอายุมันก็หลายครับ
อืมมันจะสุดลูกแล้ว โอ้ ลูกเพิ่นได้ลูกน้อยนำแม่นบ่ครับนะ
ได้ได้ลูกกันผมซื้อมาสี่หมื่นมาอยู่น้ำผมได้ลูกห้าตัวหัวหน้า
ครับหาตัวแล้ว
ห้าปีปีละปีละลูก
ปีละลูกตัวนี้น้อยนี่ก็ลูกเพิ่นบ่นะ
แม่นเมิดครับ
โอ้ได้ลูกแม่อีกต่างหากบาดนี้
ครับอัน ลูกตัวนั้นน่ะลูกอันกกมันนั่นหัวหน้าน่ะ
โอ้เนี่ยมีลูกน้อยนำกันนี่
บัดนี้เราได้ลูกน้อยตัวหนึงนี่
ครับ
ลูกมันนี่
ครับอืมห้าปีเนาะ
แล้วก็ พุ่นตัวเถิกหนึ่งก็อยู่พุ่น ตัวเถิก
ไปย่างย่างถอยเบิ่งตัวนี้วิ่งข้างหลังเจ้าพี่
ตัวนี้หัวหน้า
ตัวนี้มีจักแม่ครับทั้งหมดตัวนี้
ค่อยน้อยค่อยใหญ่ตัวแม่บอกหัวหน้า
เอาตัวเมียที่มันให้ลูกได้
โอ้ยที่ให้ลูกได้มันจักตัว
โอ้ได้นับพี่น้องเลยแล้วมันหลายหลาย
ครับผมไม่นับ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าตัวหัวหน้า
บรรยากาศครึมๆพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ โอ้ตัวแม่นี่เก้าตัว
เก้าตัวสิบตัว ครับ มันมันหามันให้ลูกได้อยู่ปีนี้พอมันออกมานี่เก้าตัว
โอ้นี่น้อยนี่น้อยเนี่ยที่ออกมาแล้วเนี่ยเก้าตัว
เฉพาะ ครับ ปีนี้ได้เก้าตัวหัวหน้า
ยังสิออกอีกว่าบาดนี้
มันเบิดแล้วตัวหนึงมันที่จริงมันก็สิบตัวหนึงมัน มันรู้ลูก
อืมสาเหตุเกิดจากหยังล่ะคือ
สาเหตุ อันแม่นั่นนั่นผมให้คนเพิ่นเอาไปเลี้ยง
ครับ
เขาเจ้าเอาไปเลี้ยงแล้วเขาเจ้าไปให้มันใกล้กัน เพิ่นเกี่ยวหญ้าหน้าคนเขาเจ้าสีดหญ้ามันคันะรอให้เพิ่นน่ะนะ
ครับอืมนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ครับมันม่านแล้วก็
ถ้าฉีดยาฆ่าหญ้านี่เรียบร้อยเด้เนาะ
ครับ
บ่ตายก็
มันมันม่านแล้วมันได้กินหญ้ามันได้กินหญ้านะมันก็รู้ออกเลยลูกมันใหญ่แล้ว
แทงลูกเนาะ ครับ อ๋อตอนนี้ของเฮาก็คือออกหมดแล้วตอนนี้
ครับออกเบิดแล้วก็ได้เก้าครับ
รอตั้งแต่สิทับบัดนี้พ่อพันธุ์ตัวใดล่ะพ่อพันธุ์ไปพาไปเบิ่งแหน่ หรือ
พอพันธุ์กันมันน้อยครับอัน โอ้พอพันธุ์แท้น่ะอยู่เฮือนไม่ใหญ่เปรมพุ่นของป้าอยู่บ้าน
คนละคอกคนละคอก
ก็ครับแต่ของคนละคอกเอามาท่า
บ่ ครับ
ก็เลี้ยง น้ำกันตะกี้นะ
ครับ
ก็เลี้ยงผสมกัน
บัดนี้หม้องเลี้ยงเฮาอยู่จั่งใดตาบัดนี้
ไปเรื่อยๆครับหัวหน้าเดี๋ยวนี้มันมันเป็นอย่างที่มันมองไถหน้าเขาไถไปเบิดแล้ว
ครับหม้องที่เป็นในนาก็เจ้าไถพรวนดินไว้แล้ว
ครับ ครับวันนี้ก็ง่ายไปเรื่อยผมก็ได้
ครับไปย่างไปพุ่นเฮาโอ้
ครับ ย่ำฝนก็เขาป้ายาง
ป่ายางเจ้าของบ่
ป้ายางเจ้าของกับป้ายางน้องนี่แหละครับ
โอ้เนี่ยมันก็มีหญ้ามียุงเงินบ่ครับนี่
ครับมีครับแมนเบิด
โอ้ตัดหญ้าให้ให้เขาเจ้าพร้อมเนาะ
ครับตัดหญ้า
หมาย
<laughs> เอากล้วยนี่แหละตัดหญ้า
หมายถึงว่าควายเฮานี่ตัดเลยเนาะ
ครับกล้วยเจ้าของเองแน่อันกล้วยอัน
พี่น้องเนี่ย
สวน สวนน้องแน่หน้า
อ๋อควายดอนน้องตามีจักตัวตอนนี้ควายดอน
โคดอนมีสองครับ
ควายดอนนี่หมายถึงแม่กับลูกนี่บ่
ครับแล้วก็
พี่น้องแม่กับลูกเรานี่ล่ะ
ลูกมันก็แม่นอยู่ครับตัวนี้มันมันได้ตัวดำตัวนี้
โอ
ลูกก้กมันได้สีดำแล้วก็ร่องลงมาก็ตัวดอนแล้วก็น้องมันอีกก็ได้ตัวดำอีกนี่ครับนี่ได้ปี
มันบ่จะ โอ้มันบ่จำเป็นบ่ว่าควายดอนออกลูกมาต้องดำต้องต้องดอนนี่บ่จำเป็นแม่นบ่
ครับบ่จำเป็น
โอ้แล้วแต่พ่อมันบ่หรือจั่งใด
อันนี้พอมันดำอยู่หัวหน้าแต่หันออกมาปีกายนี่ตัวนี้น่ะเป็นเป็นดอน
ครับตัวนี้แหล้วเนาะที่เห็นนี่เนาะ
ครับ พอพอดำ
พ่อดำบัดไอ้ซุ่มดำๆนี่ก็พ่อดำคือกัน
พอมันสี ตัวตัวนี้ก็พอดำคือกันแต่ออก <laughs> มันหันได้ดำ
ครับโอ
แม่นี่เพิ่นพ่อ้ดำคือกันเพิ่นได้ดอน
ครับอืมเอาแน่นอนบ่ได้เนาะนี่เนาะ
เอาแน่นอนบ่ได้ครับหัวหน้า
ครับ ไล่เลี้ยงนำจั่งซี้หน้าฝนก็เข้าสวนยาง
ครับเข้าสวนยางครับ
โอ้ยางเขาเจ้าก็สิบ่ได้กรีดไว้เลยเนาะฝนตกเนาะ
ก็ได้กรีดอยู่ครับหัวหน้าแต่ก็เอาเข้าไปกับยางเจ้าของคือเก่ายาง
อืม
กับน้อง กับน้องนะพวกน้าสาวนะ
ครับครับ
ยางน้าสาว
เลี้ยงมาห้าปีเงินสี่แสน
ห้า ครับ
บาดนี้ได้ยินข่าวว่าสิปล่อยออกบ่บาดนี้ได้ยินข่าวมา
ครับว่าจะปล่อยออกอยู่
จักคู่ล่ะมีมีเห็นเห็นบ่
มีว่าจะปล่อยออกหกตัวครับหัวหน้า
ตัวใดพาไปเบิ่งได้ไปตัวผู้บ่หรือจั่งใด
ครับตัวมีแต่ตัวผู้เวิด
หกตัวนี่แม่นบ่
หกหกตัวตัวหนึ่งโอ้เขาเอาไปทับอยู่บกตู้ครับ
อืม
เขาเขาเจ้ายืมไป
ครับเฮาได้เงินบ่ล่ะแนวนั้น
บ่ครับผมผมผมบ่เอา
นี่บ่ลูกลูกตู้ก็นี่เงินบ่
เนี่ย ครับลูกลูกตู้นี่
โอ้ครึมๆเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ครับ นี่เด้
แดดบ่มี
มันใหญ่
โอ้เนี่ยตัวนี้สิขาย
ครับชุ่มนี่นะครับในรุ่นนี้นี่
มันทับได้เด้นี่
ได้แล้วครับทับได้แล้ว
มันอาจจะทับพี่ทับน้องมันก็ได้เนาะ
ครับได้แล้วเพราะว่าช่วงนี้มัน ทับปนกันไปเลยกับกล้วยเถิกไงของป่าอยู่พุ่น
ครับอืม
กับ กับบักตู้ครับ
อืม
กับบักเถิกตู้
กันตัวเห็นเห็นอยู่ก้นนี่แพงกว่าใดเขาเห็นแตะก้นบ่เนี่ย เนี่ย
ผม ผมว่าจะขายแสนหกครับรุ่นนี้นั่นหนึ่งสองสาม
ตัวนี้น้อย
สี่ห้ากับตัวตู้
บอกง่ายๆว่าตัวผู้ที่ปล่อยอยู่หกตัว
ปล่อยอยู่หกอันห้าตัวครับแล้วก็อีตู้น้อยนี่ตัวนึงนี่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 ก็แม่น้อยนี่
อ๋อ ตัวนี้น้อยนี่ได้สองปีไว้ฮึ
ครับ ครับรุ่นเดียวกันเลยกับชุมนี้มันบ่ใหญ่นี่ครับ
สองปีบ่ฮึ
รุ่นเดียวสองปีพอดี
สองปีพอดี
สองปีพอดี
คิดว่าเท่าไหร่คิดไว้นี่นี่ตัวนี้สองตัวนี้แต่ละตัวนี้
ตะกี้นี่ หกตัวนี่เนาะผมผมว่าจะขายทั้งบุกตู้บุกตู้ใหญ่กว่าหมู่นี่แน่อยู่
ครับ
ผมว่าแสนหกเขาเจ้าให้แสนห้า
แสนหก โอ้เลยตกลงราคากันบ่ได้มันถึกตัวละเท่าไหร่ล่ะบัดนี้
ห้าพัน เลยตก มันถือตัวละสามหมื่นกว่าบาทนึงหัวหน้า
สามหมื่นกว่า
ครับ
อืมก็เลยบ่ขายแต่
สามหมื่นกว่าบาทสามหมื่นคิดราคากับสามหมื่นเอ็ดสามหมื่นสอง
ประมาณนี้แต่เขาจะได้เท่าไหร่บัดนี้ผมหมาย
ครับ ผมว่า หกตัวห้าตัวนั่นถ้าเพิ่นเบาตัวตู้นี่ห้าตัว
ขอไปครับ
ผมว่าจะขายแสนหก มีแต่คุ้ยเถิกเป็นเถิกหนึ่งกัน
อืม อืม
รุ่นเดียวกันล่ะคุ้ย สิ
เอาถ้าในห้อยเพิ่นเบิ่งหรือพี่น้องเพิ่นอยากได้ควายเถิกไปนี่ล่ะอันเบอร์โทรศัพท์ตาเบอร์หยังตัวอัน
ครับ โอ้ยผมจำอะไรเนี่ยหัวหน้า
บ่
ครับ
ค่อยค่อยเอาใหม่เนาะ
ครับคอยเอาไหมครับ
เดี๋ยวผมค่อยขอเอาแต่อยู่อยู่ในมือถือมีอยู่เนาะตอนนี้เนาะ
ครับครับ ครับมีอยู่
โอ้ยควายหลายครับ
แต่ พวกพ่อค้าเพิ่นผู้ผู้ใดเพิ่นมาถามเพิ่นก็เอาเบอร์โทรไว้ให้ผมอยู่
ครับ ส่วนใหญ่ที่มาซื้อเป็นในห้อยซื้อหยังในห้อยซื้อเนี่ย
ครับอันชื่อทุ่งก็
ในห้อยทุ่ง
ศรีวิไลอยู่คนศรีเพิ่นว่าเพิ่นอยู่หลักสิบเอ็ดเพิ่นเอาหัวหน้าบ้าน
ครับ
แล้วก็พี่น้องชื่ออบตวันเนี่ย
ครับ
อยู่หนองผักแวน
ทั้งพรเจริญทั้งปากคาดนี่ยังบ่ทันมาบ่
ครับเพราะทำพรเจริญเพิ่นอยู่หนองผักแวนอยู่พรเจริญล่ะ
อ๋อ
บัดนี้ครับอันบ้านดงหมอทองเพิ่นก็มาอยู่เบิ่งมือนั่นน่ะ
ดง
เพิ่นให้ผมแสนห้า
ดงหม้อทองพ่อใหญ่
เพิ่นยังเอารถสี่ประตูนั่นล่ะ เพิ่นว่า
พ่อใหญ่ซ่านบ่
ครับสิแม่นมาจากเพิ่นว่า
ตัวชื่อจอยบ่
ครับ
ในห้อยซ่าน
แสนห้าสีรถประตูสีขาวนะครับหัวหน้า
ครับอืม
สี่ประตูน่ะ
ในห้อยอยู่
ผมบ่จักซื้อเพิ่น
อืม
เพิ่นเพิ่นให้แสนห้าผมเลยว่าบ่นี่ก็เลยบ่ได้กัน
ครับครับครับหัวหน้าค่อยว่ากันเนาะตาเนาะ
ครับ
เอาอันพี่น้องคนเบิ่ง YouTube อยู่นี่
ครับ
อยู่อิสราเอล เกาหลีใต้ไต้หวันประเทศลาวนำ
<laughs> ครับ
คนไทยเฮานำ
ครับครับ
มีหยังสิเว้าให้เพิ่นฟังเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่
ผมก็บ่บ่มีหยังละอยากอยากก็เชิญชวนให้เลี้ยงควายนี่แหล้วมันแบบว่ามัน
ดีบ่เนี่ย ครับ
มันบ่ยุ่งยากปานใดแล้วก็บ่ได้ไปทำการทำงานมันอยู่แต่กับบ้านกับซองเฮาแหล้วหัวหน้า แบบว่าเฮาบ่ได้ไปทำงานอยู่
อ๋อ เมืองนอกเมืองนา
ต่าง ครับต่างประเทศอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยก็บ่ได้ลำบากปานใดหั้นนะ
ครับ
ผมเลยว่าเลี้ยงควายเลี้ยงงัวก็อยู่อยู่สำบายแบบพ่อแม่เฮาแต่เก่าๆก็ดีเด้อล่ะผมว่า
ครับ
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆไปล่ะหัวหน้า
เฮาก็ไล่มั่งสิล่ะแต่ละมื้อแต่ละเว็น
ครับไล่ไปนำเรื่อยๆจังซี่แล้วก็ ยามแลงมาเฮาก็ได้ตัดยางเฮานำนะหัวหน้าครับเลี้ยงควาย
อืมอยู่บ้านอยู่ซอง
ครับเลี้ยงควายเสริม
ครับ
แล้วก็ตัดยางไปนำ
เอา
ครับ
คลิปนี้ผมกับบอยพญหวานเนาะ
ครับ
อำลาพระจากพี่น้องไปก่อนครับ
คร
พ้อักันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับตัวน้ำครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
บ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับหัวหน้า